โอ้โห เฮีย โอ้โหเกลี้ยง โอ้โห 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 สวัสดีชาว SF ทุกคนนะครับผมหรือว่า Special Force ทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับ ซี โฟร์ TinDk นะครับผมพี่อ้าววันนี้ผมก็จะมาทุกคนมารีวิว เป็น ยู เอส ไอ สีทองนะครับผมอ่าอืม ก็คือแบบว่ามีปืนทองอะเอาง่ายๆแล้วก็ แค่ปืน ยู เอส ไอ อย่างเดียวโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลย ว่า ยู เอส ไอ ทองมันจะสวยและสุดยอดขนาดไหน ก็ใครที่จะรับปืนพวกนี้นะครับผมก็สามารถรับได้นะครับผมก็ในเว็บ ในเว็บ SF นะครับผมก็ ลองเข้าไปกดรับกันดูนะครับผมได้สิบห้าวันหรือว่าสิบเก้าวันนี่แต่ผมจำไม่ได้ละโอเคเดี๋ยวเราจะหาเซิร์ฟที่เขายิงกันอยู่นะเดี๋ยวเราจะลงไปสักเซิร์ฟหนึ่ง เป็นผมไม่ได้เล่นนานแล้วถ้าเกิดผมเล่นกากก็ขออภัยด้วยนะครับเอ้ยเดี๋ยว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 ผมหานี่ก่อน มันไม่มีใครลงไปยิงเลยไงไอ้เหี้ยโอเคผมไม่รู้ว่าเขายิงกันไปถึงเท่าไหร่แล้ว เอ้ยสิบ win นี่หว่าต้องหาอะไรวะ สามสิบสามสิบสามสิบอันนี้ไม่รู้ด่านนี้อะไรแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย คือมึงเอาแบบด่านดีๆได้ปะเอออะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหาแบบซิงเกิลอะซิงเกิลบอกเขาเรียกว่าซิงเกิลใช่ปะ ผมลืมแล้วไม่ได้เล่นนานเขาไม่รู้เรียกว่าอะไรแล้ว กูจะออกมาทำไมเยอะแยะ โอเคผมหาก่อนโอ้เล่นแต่ด่านอะไรไม่รู้ อยากเล่นด่านเรือดำน้ำอ่ะเออแบบว่าด่านที่ประยุทธ์ สร้างอ่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ประยุทธ์โทษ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 ผิดคนผิดคน อันนี้คืออะไรวะ นี่แหละ อันนี้แหละไม่เอาไม่เอาไม่เอา เชี่ยแม่งไม่มีเลยไง เออนี่มาไอ้สัตว์กดสิบห้าคนเหรอ เอ้ยนี่มันสนะเอ้ยไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวเราจะกดเตรียมพร้อมนะครับผมโอเคเดี๋ยวทุกคนครับผมเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในเกมนะครับผมก็ ถ้าเกิดเล่นกากก็ขออภัยด้วยนะครับผมเป็น ยู เอส ไอ อ่ะเดี๋ยวผมรีวิวเป็น ยู เอส ไอ ที่รู้สึกว่าสวยมากนะครับ แล้วก็ เท่นะครับผมเป็น ยู เอส ไอ สีทองนะครับผม ชิปหายแล้วไอ้เหี้ยอ๋อไม่ละโทษโทษโทษ คือมันแบบยังไงอะ นึกว่ากดพับจอโอเคเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยไปแล้วก็ เอ้า จอพับเฉย โอเคจอมาละ เมื่อกี้จอพับ โหสีทองผมคิดว่ามันทองเกินอะ เออมันไม่มีรอยตัดเลยอะมันต้องมีรอยสีดำๆตัดสักหน่อยอะความจริงมันจะสวยนะ คือเป็นปืนเมื่อก่อนคือ สมัยก่อนแรกๆนู้นครับมันไม่มีหรอกเออมันเพิ่งมีเมื่อไหร่ไม่รู้อันนี้ผมจำไม่ได้ละโอเค ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับผมทุกคน เขาอาจจะเล่นสไนนะ อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย ดูนะดูนะ เรามาดูกันว่าความรัวแล้วก็ ไม่ใช่เสียงปืนดังตกใจหูแทบแตก โอเคเดี๋ยวผมจะเบาเสียงเกมหน่อย เสียงเกมมันดังไปครับผม เอาใหม่เมื่อกี้ตายแล้วเนี่ยมันไม่รู้ขึ้นอะไรเป็นขีดๆเห็นปะ ดูนะดูนะ โอ้ระยะไกลยิงไม่ได้เลยอะ โอเคสวย ยู เซ ไอ เป็นปืนที่รู้สึกว่าจะวิ่งเร็ว โอ้ไอ้เหี้ยสไนโหดจริงๆเลยคนเนี้ย โอ้แต่ว่าแบบว่ามันดีเออคือคือคือมันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่เขาว่า มันรู้สึกว่าเราแบบเหมือนโหดๆอ่ะเหมือนแบบว่าปืนมันแรงๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นปืนทองไงคือปืน ปืนที่เราไม่เคาะปืนปืนปืนไอ้เฮ้ยไม่เหี้ยกูลิ้นพัน ปืนที่เราไม่ค่อยได้แตะครับผมมันก็เลย ดูแบบเออ โอ้โห โอเคผมจะเล่นยู เอส ไอ ตลอด พูดที่ปืนอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยปืนมีปีกไอ้สัตว์ แต่ผมชอบตรงที่แม่ง ใส่กระสุนมันเร็วๆยังไงก็ไม่รู้เฮ้ย เก็บสอง โอ้โหเลือดกูนิดเดียว ขึ้นมาที่หนึ่งละ ข้างนอกตัวหนึ่ง โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เยอะจัด โอเคมา โอ้ระยะไกลไม่อยากจะยิงแม่ง ไอ้เหี้ยยิงกี่นัดตายวะน่ะ แมกนัมเนี่ยเขาเรียกว่าแมกนัมแมกนัมสีทอง โอ้โหไม่สู้อ่ะ บอกเลย ฮะ นานแล้ว โอ้โห สู้ไม่ได้เลยเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย รัวจัด เอา เล่นสิบห้าตัวเองโหไอ้เหี้ยมึงไม่เล่นให้เร็วๆวะ มึงจะรีบปั๊มยศไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวเรา เล่นเซิร์ฟใหม่ เล่นห้องใหม่ครับผมเพราะว่า มันเร็วเกินไปว่ะไอ้เหี้ยมันสิบห้า มึงจะวอร์มอะไรขนาดนั้นไอ้เหี้ย โอเค สวยเฮ้ย โอ้เสียงปืนดังชิบหายไอ้เหี้ย โอเคก็ผมว่าสวยเลยนะ มันก็ปกติเหมือน ยู เอส ไอ ทั่วไปนี่แหละ แต่ว่ามันแค่สวย มันไม่ค่อยมีใครถือเมื่อก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้เพียบ แต่ว่าเป็นปืนสายมันเป็นปืนสายเดินยิงอยู่แล้วไง เห็นว่า ยู เอส ไอ ดู ยู เอส ไอ เก่าเลย เห็นปะ แต่ว่า ยู เอส ไอ เก่าสวยกว่านะรู้สึกอะ เป็นสีอะ สี สีดำอะ แต่ความแรงผมไม่รู้ว่ามันเพิ่มหรือเปล่าผมไม่ได้ดู ไอ้เหี้ย ก็มาเล่นยู ก็มาเล่น ยู เอส ไอ ให้ดูนะผมวันนี้ โอ้โหกลางหัวกูเลยไอ้เหี้ย เมื่อกี้มึงยิงกูโอ้โหสไนก็โหดเกิน เออ สวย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  โอ้ย ดีนะยิงโดนหัวมันเมื่อกี้โอ้โหวิ่งหนีไม่ทัน ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ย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  ไอ้เหี้ย ปอสไนรัวยังมีอยู่เหรอวะ โอ้โห เหี้ย โอ้โหเกลี้ยง โอ้โห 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 เฮ้ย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 มันมาแล้ว ไอ้เหี้ย แม่งโปรโคตรโหดเลยเหี้ย แม่งโปรอย่างโหดเลยไอสัตว์กูมารีวิวปืนไอ้เหี้ย แม่ง ถูกโหวตออก ไอชิบหาย รัวเลยไอสัตว์โอเคครับผมผมก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันแค่นี้นะครับผมเพราะว่า ว่าปืนมันก็เออสำหรับคนที่แบบว่ารับแล้วมันหมดวันนะหรือว่าไม่ทันได้รับนะครับผมก็จะเอามาให้ดู ว่ามันเท่ขนาดไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปกันไปก่อนนะครับผมแล้วไว้พบกันใหม่วันหน้าวันนี้สวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบาย